วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน วิธีการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับนี่ เดี๋ยวรีวิวน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับซึ่งใช้มาตลอดเป็นของ อ่าเหมือนกับของบางจากนะครับแต่ว่าจะเป็นสังเคราะห์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Fully Synthetic นะครับ อันนี้ขนาด ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับเราจะใส่จนเต็มเลย ก็เวลาขับขี่แล้วรู้สึกขับลื่นดีนะครับ ได้ทั้ง มอไซค์สองจังหวะและสี่จังหวะนะครับใส่ได้ใส่ตรงนี้นะครับซึ่งจะต้องเอาถาดรองมาลองนะครับเราเราไปแกะกัน แล้วก็ใช้ประแจ ตัวเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ขันไอ้น็อตด้านล่างนี้เปลี่ยนง่ายๆครับแล้วก็หมุนตัวนี้ออก เดี๋ยวไปดูน็อตด้านล่างกัน ตัวนี้นะครับหมุนแค่ตัวนี้แต่ว่าอันนี้เราใส่แม่เหล็กด้วยนะ นี่ใส่แม่เหล็กสองอัน เห็นว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแม่เหล็กมันจะดูด ไอตัวเศษเหล็กอะ เวลามันขัดในเครื่องยนต์เนี่ยมีแม่เหล็กสำหรับติดอย่างเงี้ย สามารถใส่ซ้อนได้นะ อ่าเดี๋ยวมีไอตัวในคอมเมนต์นะว่าถ้าสนใจซื้อที่ไหนไม่แพงนะครับหลักสิบ เบอร์สิบเจ็ดนะเสียบไป หมุนได้เลย ตัวน็อตนี้นะครับหมุนเห็นไหม ได้ละอาจจะ ต้องใช้แรงหน่อยนะ ต้องใช้เหล็กดึง ต้องใช้ประแจแบบนี้ครับมันจะได้มีแรงดึงเยอะหน่อย ก็หมุน ออกปกติเลยครับ น้ำมันก็จะถูกถ่ายออกมานะครับ ลองดูว่าสีน้ำมันจะเป็นสีอะไรนะ สีดำเลยครับ นี้ปกติเนี่ยต้องถ่ายทุกหกเดือนนะครับหรือว่า หนึ่งหมื่นกิโลนะถ้าเป็นสังเคราะห์ นี่คือน้ำมันดำเข้มมาก โอเค ดำมากเลย แล้วก็หมุนตัวนี้ออกนะครับ ใช้คีมหมุน หมุนเบาๆนะครับไม่ต้องหมุนแรงแค่นี้แหละ หมุนเบาๆนี่มันก็จะได้อากาศไหลลงด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ เห็นไหม นี่นะครับ ก็ง่ายๆเลยเปิดกระป๋องมา มีตัวนี้นะ มีจุกนะครับ โอ้ย โอ้ เนื่องจากเมื่อกี้มันขาดใช่ไหม ก็ใช้ไขควงงัดได้ เออ อย่าลืมครับทำความสะอาดไอ้น็อตปิดก่อนนะครับ ก็รอมันน่าจะหยดหมดแล้วนะครับ ตั้งรถเอียงๆมาข้างหน้าก็ได้ ก็หมุนเข้านะครับ หมุนให้ตรงเลย แค่นี้แหละ <coughs> ประเจนี้ก็คือจะมีตัวล็อกนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ล็อกสลับนะครับ นี่เราต้องหมุนเข้าละ นี่ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ ครับทำความสะอาดไอตัวแม่เหล็ก เราใช้สองชิ้นนะครับ นี่ ติดกัน แล้วก็ติดไว้ตรงนี้ คือกลวยมาใส่ได้ แต่ถ้าไม่มีแล้วก็ ใส่ลงไปปกติเลย ปกติก็ ศูนย์จุดแปด ก็ใส่หมดเลยได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบขนาดหนึ่งลิตรก็อาจจะเหลือไว้นิดนึง ก็เข้ามาเติม จริงๆคือถึงแม้มันจะหมดกระป๋องนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เต็มนะครับ แล้วเราไม่ควรจะเอาจนเต็มด้วยนะครับ ไม่ใช่เต็มเครื่องนะ อันนี้ถือว่าหมดกระป๋อง ศูนย์จุดแปด ลิตรเนี่ยก็โอเคละเพียงพอแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ปิดตรงนี้เข้าไป หมุนปกติ คือมันจะมีเขาเรียกอะไรนะ นี่ มันจะมีมันจะโค้งๆหน่อยนะ ตรงเนี้ยมันจะโค้งๆหน่อย ดังนั้นเราก็ ให้มันลงล็อกปกติ แต่เวลาเราหมุนมันจะหมุนได้ง่ายครับ มันจะหมุนเข้าไปชิดพอดี ถ้าเราไม่ลงล็อกมันจะหมุนยังไงก็ไม่เข้านะครับ หมุนปิดนิดหน่อยครับ แล้วก็ผ้าเช็ดได้เลย อันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องนี้ก็คือไม่ควรเอาทิ้งไปเรี่ยราดนะครับ ก็ใส่กระป๋องเดิมมันก็ได้ นี่ เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้นะครับ ถ้าใครสนใจ อันนี้คือค่อนข้างที่จะ ของแท้อยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วก็ทำการ อุ่นเครื่องนะครับ สตาร์ทอุ่นเครื่องไว้ ระหว่างนี้ก็เก็บน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ทิ้งลงใส่สิ่งแวดล้อมนะ จริงๆน้ำมันเครื่องนี้ก็ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเก่าก็สามารถเอาไปใช้ได้อีกหลากหลายนะ เช่นใส่ใน เลื่อยสตรีมอะไรเงี้ยได้